ถ้ามองในมุมของเราต่อภาพของตัว DeepSeek เนี่ยเราคิดว่าอันเนี้ยเป็น wake up call สำหรับคนที่ทำ Semiconductor แล้วกัน อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่าอเมริกาเป็นคนบีบบังคับให้จีนเข้ามาในมุมนี้เองนะครับในแง่ของการเป็นทางลัดให้เขาสามารถจะมาแข่งได้ในกรณีที่เขามีการเข้าถึงทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัด
ครับ
ผมว่าถ้ามองในมุมนี้ในแง่ของการลดต้นทุนเนี่ยคนที่อาจจะเรียกว่ามีความเสี่ยงสุดก็คงจะเป็นคนทำ Semiconductor แหละ AI น้อยลงก็นำมาซึ่งการลงทุนใน Semiconductor ที่น้อยลง DeepSeek V3 ใช้ Nvidia H800 มาเป็นตัว train H800 เนี่ยก็คือเหมือนกับชิปที่ตกรุ่นไปแล้ว 2 รุ่น เพราะมันไม่มีความจำเป็นที่ Microsoft หรือว่าตัว Meta จะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวชิปเร็วขึ้น Cycle ของตัว Semiconductor มันจะเริ่มชะลอตัวลง ผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง DeepSeek เลยนะ แต่เพียงแค่ว่ามันเป็น game plan ที่เราตั้งเอาไว้อยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่ามันมีเรื่องนี้มาทำให้มันเกิดเร็วขึ้น
ครับ
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก session ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน QR เพื่อซื้อบัตร
มีเพื่อนๆนะครับ คุณทาโกยากิรอมาถามเรื่องงบเทสลาแล้วก็สมันไลค์ยูรอ Microsoft นะครับ ใครมีหุ้นอะไรนะครับ อยากจะถามเข้ามาก็เขียนเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวเราได้คุยงบหุ้นเหล่านี้แน่ๆครับ แต่เมื่อกี้พอพี่โบ๊ทแตะ DeepSeek เนี่ยผมก็มีคำถามต่อเนื่องก่อนนิดนึงครับพี่โบ๊ทครับ พี่โบ๊ทบอกแล้วเราต้องติดตามกันไปนะครับ เราเห็นชัดแล้วแหละว่า2-3วันนี้ DeepSeek มันไม่ได้ทำให้โลก อุตสาหกรรมชิปเหมือนพังทลายเหมือนเราเห็นเมื่อ Black Monday นั้นนะ มันก็เริ่ม recover กลับมา มันก็เริ่ม เหมือนคนก็ค่อยๆ พยายามจะ price in ไปเรื่อย แต่วันนี้มันยังต้องศึกษาต่อไปที่พี่โบ๊ทบอกนะครับ แต่ผมอยากถามพี่โบ๊ทนึงว่าไอ้การศึกษาต่อไปเนี่ย มันจะ เหมือนรูปแบบที่เราจะเห็นผลกระทบต่อตลาดเนี่ยมันจะมีความผันผวนและมีโอกาสที่เกิดแบบ DeepSeek ตัวใหม่เงี้ยมา เร็วขึ้นเรื่อยๆไหมผมหมายถึงว่าแบบไอ้การ study เนี่ยมันจะค่อยๆ play out หรือมันจะเป็นการ play out แบบรวดเร็วผันผวน เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเห็น Amazon เอ้ยไม่ใช่ Amazon Alibaba ก็เปิดตัว AI ตัวใหม่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคือผมอยากรู้ว่าในโลกของ AI นี่มันจะกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเดี๋ยวจะมี new product มีอะไรใหม่ๆ มี surprise อะไรขึ้นมาอย่าง มันจะกลับเข้าไปโลกกันไหมครับ หรือว่ามันไม่เกิดขึ้นบ่อยหรอกครับ development ตรงนี้
ถ้ามองในมุมของเราต่อภาพของตัว DeepSeek เนี่ย เราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนกับที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกนะว่าเป็น wake up call สำหรับคนที่ทำ
อืม
Semiconductor แล้วกัน นะครับผมเชื่อแล้วกันเนาะว่าการทำในส่วนของตัว AI มันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นล่ะ นะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดทำยากเรารู้แล้วว่ามีคนทำได้นะครับและทำได้ดี
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่าอเมริกาเป็นคนบีบบังคับ ให้จีนเข้ามาในมุมนี้เองนะครับในแง่ของการทำแบบเป็นทางลัดให้เขาสามารถจะมาแข่งได้
ครับ
ในกรณีที่เขามีการเข้าถึงทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเงินทุนนะครับหรือว่าการเข้าถึงในส่วนของตัวชิป นะผมว่าในภาพนี้มันก็คงจะเป็นในมุมนั้นนะดังนั้นเนี่ยคิดว่าเราคงจะเห็น
อืม
global player นะครับอาจจะมีการปรับตัวในอเมริกาต้องปรับตัวแน่นอนเนาะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าจีนจะมาในมุมนี้นะครับผมว่าเขาทุกคนก็อ่านเกมได้สองเลยก็คือเราก็คงจะเห็น
อืม
development ในฝั่งของตัวเมืองจีนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรกับคนที่ทำ
ครับ
AI อยู่ณปัจจุบันนี้มากนักนะครับแล้วก็ไปพูดถึงอ่ะผมว่าถ้ามองในมุมนี้ในแง่ของการลดต้นทุนเนี่ยคนที่อาจจะเรียกว่ามีความเสี่ยงสุดก็คงจะเป็นคนทำเซมิคอนดักเตอร์แหละเนาะเพราะว่า
โอเค อืม
จะลดต้นทุนมันก็ต้องเช่นสมมตินะมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช้ไฟน้อยลงนะครับแล้วก็ต้นทุนน้อยลงมันก็เท่ากับว่ามันก็จะมีการลงทุนใน
อืม
AI น้อยลงหรือเปล่า การลงทุนใน AI น้อยลงก็นำมาซึ่งการลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์ที่น้อยลง นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับก็จะมีอีกแคมป์หนึ่งที่อาจจะมีความเป็นไปได้เขาก็พูดนะว่าถ้า
อืม
AI ประสิทธิภาพดีขึ้นต้นทุนลดน้อยลง มันก็จะทำให้คนใช้ AI เยอะขึ้น adoption ใน AI เยอะขึ้นนะครับ
อืม
การใช้ ชิปก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม อันนี้มันก็จะมีอยู่2ค่ายถามในมุมผมเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมล่ะ ผมคิดว่าตัวชิป อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ชิปที่ล้ำสมัยเสมอๆแต่เพียงแค่ว่าคนที่พัฒนานะครับเราเองเป็นผู้ใช้เราก็อยากจะได้ราคาต่ำแต่สำหรับคนที่พัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าอเมริกาไม่ยอมหรอกนะครับเขาต้องการขยายเขาต้องการความเป็นผู้นำนะครับในส่วนตัวที่เรียกว่าเป็น
อืม
AI capability ยังไงอเมริกาก็ต้องการความเร็วในเชิงของตัวการประมวลผลอยู่แล้วนะครับและเราก็รู้อยู่แล้วในทฤษฎีอยู่แล้วว่าถ้าชิปยิ่งดีการประมวลผลมันดีกว่าชิปที่มันไม่ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าส่วนที่
ครับ
DeepSeek มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของตัว workflow มากกว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงคอนเซปต์ของ
อืม
AI ทั้งหมด
อืม
ถามว่าเปลี่ยนคอนเซปต์ไหมก็อาจจะ มันเป็น AI ตัวหนึ่งที่เปลี่ยนคอนเซปต์ในแง่ของการทำให้มันดูง่ายขึ้นนะเฉพาะเจาะจงขึ้นไปแต่เพียงแค่ว่าเราก็ต้องมานั่งพิจารณาเนาะว่า DeepSeek เหมาะกับอะไรและไม่เหมาะกับอะไร บางทีไม่ได้หมายความว่าทุกคนทำแบบ DeepSeek แล้วจะใช้กับ Product ของตัวเองได้ ใช่ไหมครับ DeepSeek อาจจะเก่งในเชิง การหลักการและเหตุผล อาจจะเก่งในเชิงคณิตศาสตร์กับอาจจะเก่งในเชิงของตัววิทยาศาสตร์ แต่ไม่เก่งในแง่ของการตอบภาพของตัว financial model อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องกลับมานั่งคิดจินตนาการเนาะว่าแล้วภาพของคนที่ทำ
อืม
large language model หรือว่า AI ไม่ว่าจะเป็นตัว Anthropic นะครับตัว Alphabet นะครับตัว Meta และหรือนะครับตัว OpenAI เนี่ย เขาจะมีลักษณะของการทำ AI generation ต่อไปเนี่ย เป็นแบบไหน แต่เรารู้แน่ๆว่าเขาจะต้องลดต้นทุนของเขาลง
ครับ ขอบคุณพี่โบ๊ทมากครับ เพราะฉะนั้นผมต้องตรงไปถามที่หุ้นตัวนี้นะครับหลังจากพี่โบ๊ทแชร์มุมมองเมื่อกี้ครับว่า แน่นอนแหละเรื่อง landscape มันเปลี่ยนไปพี่โบ๊ทเหมือนใช้คำว่า มันเปลี่ยนบางอย่างเนอะใช่ไหมครับคราวนี้ผมว่าที่ผมฟังพี่โบ๊ทดูนะตัวนี้น่าจะกระทบที่สุดคือ Nvidia ไหมครับถ้าเกิดว่าชิปที่มันเทคโนโลยีสูงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากในเหมือนในอดีตถึงแม้สหรัฐจะพยายามอยากจะให้ชิปมันต้องพัฒนาสูงไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าถ้าอย่างนี้เหมือน upside ของ Nvidia จากที่เราเคยคิดก่อนหน้านี้ครับว่ามันจะโอ้โห upside มันจะสูงมาก potential สูงเนี่ย มันจะหายไปไหมครับพี่โบ๊ท
อืมโอเคอธิบายในมิตินี้ต้องแบ่งออกเป็น2-3เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกเลยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัว
ครับ
DeepSeek เนี่ย เป็นอะไรที่โฟกัสบนภาพของตัว inferencing ใน AI เนี่ยมันจะประกอบด้วยกันทั้งหมด2ส่วนก็คือ Model Training กับ Inferencing อันนี้คือเป็นการแบ่งแบบที่ NVIDIA เขาแบ่งเนาะ นะครับ
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าตัว DeepSeek เนี่ยเขาใช้ Database แบบไหนเขาใช้Model Training แบบไหนผมก็ตอบไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้แต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เขาไปโฟกัสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราเรียกว่า Multi Layer Attention
อืม
Mixture of Expert นะครับ Reasoning Model หรือว่าในส่วนของตัว Reinforcement Learning ต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวสำคัญสำคัญของตัว DeepSeek เนี่ย มันจะไปโฟกัสบนภาพของตัว Inferencing นะครับ Inferencing คือกระบวนการที่โมเดล AI ใช้ในการทำนายหรือตัดสินใจจากข้อมูลใหม่ นะครับ
อืม
โดยใช้สิ่งที่เรียนรู้มาแล้ว นะครับจินตนาการง่ายๆเหมือนเราเล่น Facebook เราไปกดดูสาวสวยๆมันก็จะมีสาวสวยๆขึ้นมาเยอะๆนะครับเราไป
อืม
ฟังเพลงใน Spotify เขาก็จะเอาเพลงที่เรารู้สึกว่าเราชอบฟังบ่อยๆขึ้นมานะครับเรา อะไรนะเราดูข่าวในช่วงเวลานี้เราดูข่าวไหน YouTube มันก็จะ เอาเรื่องนั้นๆเข้ามายัดให้เรานะครับเขารู้ว่าเราชอบอะไรอันนี้เขาเรียกว่า
อืม
inferencing เช่นเดียวกันกับ Netflix ก็เป็น inferencing นะครับ พวก Meta Amazon นะครับ Google หรือแม้แต่ในส่วนของตัว Microsoft เขามีลักษณะของการทำ inferencing ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยพวกซอฟต์แวร์พวกแพลตฟอร์มพวกแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอกว่าเขาจะทำ inferencing ไม่ได้เขาทำได้ดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าต้นทางของการลดต้นทุนยังไงก็ต้องลดต้นทุนเหมือนเดิม นะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากการมาของตัว DeepSeek ไม่เยอะมาก แต่จะเป็นประโยชน์ของกับเขาด้วยซ้ำนะครับในกรณีนี้อ่ะอันนี้คือเรื่องที่1เนาะเมื่อ
อืม
inferencing มันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้เลยก็คือจะต้องใช้ CPU GPU และ Neural Network Processing Neural Network Processing เนี่ย
อืม
คนที่ทำอยู่เนี่ยมันก็คือMicrosoft ก็มี Amazon ก็มี Meta ก็จะทำ Google มีอยู่แล้วตัว Tensor Processing Unit นะ ทุกคนทำ Natural Processing Unit หมดนะครับเวลาที่ Inferencing เยอะ ก็อาจจะใช้ NPU เยอะแล้วก็มาในส่วนของตัว GPU น้อยลงนะครับเมื่อ GPU น้อยลงก็อาจจะทำให้ภาพของตัว
อืม
Nvidia อาจจะไม่ได้ดีดังเดิมก็ได้ อันนี้คือเรื่องที่1นะ
อืมครับ
เรื่องที่2นะครับแต่เพียงแค่ว่าอันนี้เป็นสมมติฐานนะครับในกรณีที่ทุกคนแบบ คิดแบบโอ้โห DeepSeek จะเปลี่ยนโลกได้เลยนะครับแต่เพียงแค่ว่า เราก็ยังไม่เห็นตัว development นั้นสิ่งที่เราทุกคนต้องตามเลยก็คือเฮ้ย Meta Google
อืม
Alphabet Amazon เขาลดการลงทุนใน AI หรือเปล่า ถ้าเขามีการลดลงทุนมี CAPEX ที่ลดลงใน AI เยอะๆเราก็อาจจะตีความหมายได้ว่าเขาอาจจะเริ่ม พิจารณาในแง่ของการลดต้นทุนบน AI แล้ว หรืออาจจะ realize แล้วว่าสิ่งที่ทำอยู่ต้นทุนของ AI ของเขาเนี่ยมันสูงกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
เนาะตัดอะไรไม่ได้ก็ต้องตัดชิปก่อน นะครับตัดชิปก็ตัดชิปแบบไหนก็ต้องตัดชิปให้มี
อืม
ไม่ได้มีความจำเป็นที่ใช้งาน
อืม
แบบเวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องที่1เนาะนะครับ
อืม
เรื่องที่2นะครับก็คือเรารู้แล้วนะครับว่า DeepSeek V3 ใช้ Nvidia H800 มาเป็นตัว train นะครับ H800 เนี่ยก็คือเหมือนกับชิปที่ตกรุ่นไปแล้ว2รุ่น นะครับรุ่นที่แล้วมันคือ A300 นะครับ H800 H20 นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัว ตัวที่เรียกว่า แอมแปร์ละซึ่งไกลมากแล้ว นะครับสิ่งที่เขาใช้เลยก็คือตัว H800 มันอาจจะตั้ง proposal ได้ว่านะครับว่า useful life ของการใช้ชิปเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันประมาณสัก 6 ปี 5 ปี 6 ปี มันอาจจะกลายเป็น 7 ปีหรือ 8 ปีก็ได้ เพราะมันไม่มีความจำเป็นที่
อืม
Microsoft หรือว่าตัว Meta จะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวชิปเร็วขึ้น ถ้าเราใช้ทฤษฎีกับตัว DeepSeek มาเนาะนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มองในมุมนี้ว่าถ้าเขามีการ repurpose ของการ useful life ที่เยอะขึ้น เท่ากับว่า Meta หรือว่าในส่วนของตัว Microsoft
อืม
อาจจะนะครับลดในส่วนของตัวการลงทุนในส่วนของตัว AI ลงในอนาคตข้างหน้าก็ได้ นะครับ
อืม
อันนี้เป็นส่วนที่เราอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
อืม
บนภาพของ ตัว DeepSeek นะครับ
ครับ
และที่สำคัญเนาะ ฟัง Meta ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
Management ก็มีการ extend ในส่วนของตัว useful life นะครับของ AI และ non AI server
อืม
เป็น 5.5 ปี จาก 4-5 ปีในปีที่ผ่านมา
อืม
ใช่ไหมแสดงว่าเขาใช้นานขึ้นใช้นานขึ้นก็แสดงว่า
ครับ
มีการลงทุนที่อาจจะเรียกว่าเฮ้ยทุกๆทุกๆครั้งเนี่ยอาจจะลงทุน100หาร5มันก็คือปีละ20คราวนี้100หาร6 100หาร7ละ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอืม
อันเนี้ยมันเลยเป็นที่มาเนาะต้องดู development อย่างนี้ไปเรื่อยๆว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ทางหนีทีไล่ของตัวNvidia นะครับก็
ครับ
ต้องหาประสิทธิภาพต้องทำให้ตัวเองต้นทุนต่ำเช่นเดียวกัน
โอเค ครับก็คือฟังแล้วมีผลกระทบแน่นอนเราต้องดูว่าอนาคตเนี่ยไอ้ life ที่มันยาวขึ้นเนี่ยจะกระทบเซลล์แค่ไหน Nvidia แก้เกมอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ดูท่าทาง เป็นโจทย์ใหญ่ของ Nvidia เลยนะพี่โบ๊ทการมาครั้งนี้
ผมว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของ Nvidia และก็เป็นโจทย์ใหญ่ของ
อืม อืม
Semiconductor นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้รับผลกระทบแบบรวดเร็วทันทีทันด่วนเหมือนแบบไม่ได้แบบ
อืม เออ
ปุ๊บแล้วลดลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอาจจะมีบางช่วงเวลาที่อะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นที่มีความคาดหวังสูงก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย
อ่า
มัน
ครับ
อาจจะเรียกว่าผมฟลุกก็ได้เนาะนะครับแต่เดิมเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเฮ้ยครึ่งปีหลังเราอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับว่าตัว
อืม
cycle ของตัว Semiconductor มันจะเริ่มชะลอตัวลงนะครับ ผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง DeepSeek เลยนะแต่เพียงแค่ว่า
อืม
มันเป็น game plan ที่เราตั้งเอาไว้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันมีเรื่องนี้มาทำให้มันเกิดเร็วขึ้นเนาะมันก็เลยเกิดการ
ครับ อืม
sell off อะไรเงี้ยผมว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นคนเล่น trading ราคาหุ้นลงมา10มากกว่า 10% นะครับแน่นอนมันมีลักษณะของการเด้งอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เด้งไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องดู development แหละเนาะว่า
ครับ
ผมเชื่อแล้วกันว่าผลประกอบการในไตรมาส 1ของ Nvidia เนี่ยดีมาก นะครับที่กำลังจะออกมาหลังจากที่คนอื่นเขาประกาศไปเนี่ยผมว่าดีมากๆ2
อืม
3เดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะว่ารูปร่างหน้าตาของ development เนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า
ครับ
เราดูจาก Advantage ดูจาก ASML TSMC นะครับดูจาก
อืม
IBM Meta Microsoft เนี่ยมันบ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่า Nvidia ต้องดีมากๆ
อืม ครับโอ้ เล่นยากนะ Q1 ดีมากๆแต่ในอนาคตยังคลุมเครือเนี้ยโอ้โหราคาน่าจะผันผวนแล้วก็ผมเชื่อว่ารับฟังพี่โบ๊ทเล่ามาเนี่ย
ใช่ครับ
การมาของ DeepSeek เนี่ยไม่ได้ทำให้เจนเซนหวงเหนื่อยคนเดียวนะแต่ทำให้นักวิเคราะห์เหนื่อยนะพี่โบ๊ทต้องมานั่งติดตาม development ที่มันเปลี่ยนไปเลย
เออ คือถ้าถามในมุมผมเนี่ยคือผมว่าความยากของเราเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นลักษณะผมเองไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะนะครับต้องมานั่งศึกษาเรื่องแบบ
อืม
รูป architecture ของ AI อะผมว่ามันเหนื่อยนะแต่เพียงแค่ว่า บางอย่างอะเราทำความเข้าใจแล้วเราไม่รู้อะเราต้องกระเถิบมาแล้วเรามองว่า
อืม
AI ตัวเนี้ยมันสร้างผลกระทบแบบไหน โดยไม่ต้องอธิบายหรอกนะว่า
ครับ
multi layer
อืม
attention อะไรนะ reinforcement learning mixture of expert รู้ไปแล้วไม่มีประโยชน์รู้ไปลงทุนไม่ได้ผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้ไปทำไม
ครับ
นะครับแต่ก็แน่นอนนะว่ามัน
อืม
good to know คุณรู้มากกว่าคนอื่นคุณก็ดูฉลาดขึ้น 20% แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้กำไรจากภาพของการรู้ว่า mixture of expert เป็นยังไง
อืม โอ้ครับขอบคุณครับพี่โบ๊ทครับผมว่าก็ ต้องนำสิ่งที่เรารู้มากที่สุดมาวิเคราะห์ในภาพโอ้โหภาพใหญ่ภาพรวมอันเนี้ยน่าจะสำคัญกว่านะครับอันเนี้ยผลกระทบตามมาอืม
ผมว่าพยายามหาจุดเด่นของแต่ละ AI ว่ามันจะกระทบในรูปแบบไหนเขาใช้อะไร supply chain เขาคืออะไรมันจะสร้างผลแบบไหน ผมว่า AI ทุกตัวมันก็คือ AI แบบหนึ่งแล้วกันที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันเป็นยังไงถ้าคุณรู้ก็ดีถ้าไม่รู้ผมว่าอย่าไปเสียเวลาอะไรเยอะมาโฟกัสเลยว่ามีแต่คนพูดว่า
อืม อืม
DeepSeek คืออะไร DeepSeek คืออะไรนะครับมีน้อยคนพูดว่าแล้ว Impact ของตัว DeepSeek คืออะไร
อืม
บางทีเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องรู้อะ